Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมอวิต้าจาก Nature Gift
มาถึง Click for Trick กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่บ๊อบจะมาสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วนะครับ จะเป็นเวอร์ชันสองของการหารทศนิยมนะครับ คราวที่แล้วสอนไปแล้วทำยังไงนะครับ ทวนกันเล็กน้อยทำตัวหารให้ทศนิยมนั้นไม่มีหรือว่าทำให้เป็นจำนวนเต็มซะ แล้วจากนั้นตัวหารก็จะกระจายกันง่าย แล้วเราก็จะไม่พลาดนะครับ เทคนิคที่สองคืออะไรยังไงตามมาดูครับ มาดูตัวอย่างครับขอยกตัวอย่างเหมือนคราวที่แล้วเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างเทคนิคนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหาร ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะรู้ว่านี่ตอบ แปดร้อย ถูกไหมครับ สี่จุดหกสอง หาร สองจุดสอง อันนี้จะรู้เลยคำตอบออกมาเป็น สองจุดหนึ่ง ทันที ถูกนะครับ มาถึงต่อไปครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดแปดแปด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะรู้ว่านี่คือ แปดร้อยสี่สิบ ไม่ต้องมองดูก็รู้เพราะสอนไปแล้วมาดูเทคนิคครับ เทคนิคเวอร์ชันสอง หรือว่าเทคนิคที่สองครับสำหรับการหารทศนิยม ทำตัวตั้งให้เป็นจำนวนเต็มครับ แล้วเก็บค่าทศนิยมเอาไว้ ทำตัวตั้งให้เป็นจำนวนเต็ม เก็บค่าทศนิยมเอาไว้นะครับ จากนั้นครับทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกันครับ แล้วเก็บค่าทศนิยมเอาไว้เช่นเดียวกันทำให้ทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็ม เมื่อเป็นจำนวนเต็มเราจะหารอะไรก็หารได้ จะหารยังไงก็หารง่ายนะครับ จากนั้นครับหารโดยการใช้เทคนิคหารสั้นเหมือนที่สอนไปแล้วครับ เทคนิคการหารหารให้เร็ว หารสั้นโดยการแยกตัวประกอบของตัวหารนะครับ และตัดทอนเศษส่วนอย่างต่ำไป จะทำให้เราหารได้เร็วขึ้น แล้วจากนั้นครับเลื่อนจุดทศนิยมปิดท้าย จุดทศนิยมที่จะเลื่อนปิดท้ายคืออะไรครับ ทศนิยมของตัวตั้งลบด้วยทศนิยมของตัวหาร ทศนิยมของตัวตั้งคือข้อหนึ่งนะครับ เก็บค่าไว้เนี่ยได้ค่าเท่าไหร่นำไปลบกับข้อสองครับ แล้วเราใช้สูตรขวาร้ายซ้ายดี ท่องกันได้นะครับ ตากระตุกขวา ขวาร้าย ตากระตุกด้านซ้าย โอ้เดี๋ยวจะเจอเรื่องดีอะไรอย่างนี้ เราก็ใช้เทคนิคขวาร้ายซ้ายดี เลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งและตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ ตอนนี้ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วไม่ยุ่งครับ ตัวหารมีสองตำแหน่งนะครับ ดังนั้นครับ ทศนิยมตัวตั้งเป็นศูนย์ตำแหน่งครับ ส่วนทศนิยมของตัวหารเป็นสองตำแหน่ง มันจะออกมาเป็นนี้เลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสิบห้าอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นพอได้เป็นจำนวนเต็มปุ๊บนำมาหารครับ โดยการแยกตัวประกอบตัวหารนะครับ เพื่อให้หารง่ายขึ้น คำตอบตัวนี้ออกมาเป็น สามหารสิบสองได้สี่ครับ สามหารศูนย์ก็ได้ศูนย์ครับ จากนั้นเอาห้าหารต่อครับ ห้าหารได้แปดครับ ห้า แปด สี่สิบ คำตอบมาเป็นแปด เสร็จหรือยังครับ ยังครับ จากนั้นเทคนิคข้อที่สามบอกว่าให้นำเอาทศนิยมของตัวตั้งลบด้วยตัวหารนะครับ ทศนิยมครับ เอาตัวตั้งคือศูนย์ลบสองครับ ดังนั้นเราจะเลื่อนทศนิยมออกไปลบสองตำแหน่ง แล้วลบสองตำแหน่งคืออะไร เลื่อนไปด้านไหน มาดูนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีเทคนิคนี้ใช้ได้กับสูตรนี้เลยขวาร้ายซ้ายดีติดลบดีหรือไม่ดี ติดลบดีหรือไม่ดีไม่ดีนะครับมันเป็นตัวร้ายอ่าเป็นตัวร้ายก็เลื่อนไปทางขวาไงครับขวาร้ายนี่เลือกเลื่อนขวาครับขวาร้ายมาดูนะครับเลื่อนขวาทำไงครับเลื่อนไปกี่ตำแหน่งครับสองตำแหน่งขวาร้ายซ้ายดีคำตอบก็เลยออกมาเป็นแปดนะครับแล้วเลื่อนขวาไปสองตำแหน่งครับหนึ่ง สองนะครับเลื่อนมาสองตำแหน่งไอ้ตำแหน่งที่ไม่มีอะไรโล่งๆก็เติมศูนย์เข้าไปครับจุดทศนิยมออกมาเป็นแปดร้อยนั่นเองครับเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนะครับทำให้ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มตัวหารก็เป็นจำนวนเต็มจากนั้นหารปกติครับได้ตัวเลขคำตอบออกมาเป็นตัวหนึ่งปุ๊บจากนั้นก็เอาทศนิยมของตัวตั้งลบด้วยทศนิยมของตัวหารออกมาเท่าไหร่กี่ตำแหน่งไม่ว่าจะติดลบหรือว่าจะเป็นบวกก็ตามใช้สูตรขวาร้ายซ้ายดีถ้าตัวเลขลบมันจะเป็นร้ายถ้าตัวเลขบวกมันจะเป็นดีถ้าตัวเลขลบเป็นร้ายก็เลื่อนไปทางขวาขวาร้ายนะครับก็เลื่อนทศนิยมไปทางขวาแต่ถ้ามันเป็นตัวเลขบวกหรือว่าเป็นตัวเลขดีก็ซ้ายดีก็เลื่อนทศนิยมย้อนกลับมาทางซ้ายเท่านั้นเองจบแล้วนะครับมาดูต่อมาครับข้อนี้นะครับเราเลื่อนทศนิยมเลยครับนี่ครับปึ้งทศนิยมของตัวตั้งคืออะไรครับสองตำแหน่งทศนิยมของตัวหารคือหนึ่งตำแหน่งจากนั้นเราทำให้ทุกอย่างเป็นจำนวนเต็มครับด้านบนเป็นสี่ร้อยหกสิบสองด้านล่างเป็นยี่สิบสองเช่นเดียวกันครับการหารแบบนี้ใช้กระจายนะครับกระจายให้ตัวล่างกลายเป็นจำนวนเล็กๆเล็กๆลงไปนะครับก็ยี่สิบสองคือสองคูณสิบเอ็ดนั่นเองจากนั้นเอาสองหารครับสองหารได้เลยครับสองหารตัวแรกได้สองตัวที่สองหารได้สามแล้วก็ตัวสุดท้ายหารได้หนึ่งนะครับก็เลยออกมาเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ดจากนั้นครับเอาสิบเอ็ดหารต่อเลยครับสิบเอ็ดหารนะครับสิบเอ็ดหารสองร้อยสามสิบเอ็ดได้คำตอบคือยี่สิบเอ็ดถ้าได้คำตอบนี้มาเรียบร้อยมาดูทศนิยมกันครับสองกับหนึ่งนะครับเอามาลบครับเอาตัวตั้งลบด้วยตัวหารครับเอาสองลบหนึ่งครับ สรุปออกมาเป็นสองลบหนึ่งได้หนึ่งเลื่อนหนึ่งตำแหน่งครับขวาร้ายซ้ายดีอันนี้ดีหรือร้ายครับดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องออกมาเป็นซ้ายดีครับต้องออกมาเป็นซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีเลือกซ้ายดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นซ้ายดีก็เลื่อนมาทางซ้ายครับทศนิยมคำตอบเลยออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนี่ครับคำตอบมาเป็น สี่จุดหกสอง หารด้วย สองจุดสอง นะครับได้ออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด นี่คือคำตอบถูกไหมครับจากนั้นเราเลื่อนตำแหน่งครับขวาร้ายซ้ายดีได้หนึ่งแสดงว่าซ้ายนั้นดีนะครับก็เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายคือเลื่อนกลับไปทางซ้ายนะครับหนึ่งตำแหน่งก็เลื่อนหนึ่งตำแหน่งมาจุดทศนิยมตอนแรกมันอยู่หลังหนึ่งถูกไหมครับเพราะมันเป็นจำนวนเต็มก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งไปทางซ้ายครับเลยออกมาเป็น สองจุดหนึ่ง จบเรียบร้อยไม่พลาดแน่นอนครับและคราวนี้นะครับตัวเลขใดๆก็ตามในโลกนี้สามารถหารไม่ว่าจะเป็นทศนิยมไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนยังไงหารด้วยเทคนิคเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับมาดูตัวอย่างต่อมาครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดแปดแปด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ตัวหน้าทศนิยม สอง ตำแหน่งใส่เลขสองไว้ก่อนนะครับ ตัวหลังทศนิยม สาม ตำแหน่งใส่ไว้ก่อน จากนั้นทุกตัวจะให้เป็นตัวเต็มๆทั้งหมดนะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแปด หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง รู้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง คืออะไรครับ สิบเอ็ดคูณสิบสอง นะครับ กระจายออกมาเป็น สิบเอ็ดคูณสิบสอง อะไรหารได้ครับ สังเกตตัวบนดีๆ มี สิบเอ็ด มี แปดสิบแปด แสดงว่าเลข สิบเอ็ด น่าจะหารได้นะครับ เอา สิบเอ็ด หารไปก่อนครับ สิบเอ็ด หารตัวนี้นะครับ แปดสิบแปด สิบเอ็ด หารตัวแรกครับ สิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อยสิบ ได้ สิบ จากนั้น สิบเอ็ด หาร แปดสิบแปด ได้ได้ แปด ก็เติม ศูนย์ แล้วใส่ แปด นั่นเองครับ ดังนั้นตัวนี้ออกมาเป็น หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปด หาร สิบสอง สิบสอง คือ สาม คูณ สี่ จากนั้นเอา สาม หารหรือ สี่ หารก็ได้นะครับ แต่ถ้า สี่ หารจะง่ายกว่า เอา สี่ หารก่อนครับ สี่ หาร หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบห้า ครับ ใส่ไปก่อนเลยครับ ยี่สิบห้า สี่ หาร หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบห้า สี่ หาร แปด ได้ สอง ครับ ออกมาเป็น สองห้าสอง เอา สาม หารต่อครับ สองห้าสอง หาร สาม ครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ ได้ แปด นะครับ แล้วเหลือตัวทดเป็น หนึ่ง ถูกไหมครับ สาม หาร สิบสอง ได้ สี่ ครับ ออกมาเป็น แปดสิบสี่ คือคำตอบ จากนั้นครับมาดูครับว่าทศนิยมเราต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มันจะเป็นร้ายหรือจะเป็นดีนะครับ เอาทศนิยมมาดูครับ ทศนิยมเลื่อน สอง ลบด้วย สาม ครับ นี่ สอง ลบ สาม ออกมาเป็นลบหนึ่งตำแหน่ง ลบหนึ่งร้ายหรือดี ร้ายถูกไหมครับ ขวาร้ายเลื่อนทางขวานั่นเองครับ เลื่อนขวาครับ เพราะว่าเป็นติดลบนะครับ เลื่อนขวาทำไงครับ คำตอบออกมาเป็น แปดสิบสี่ เลื่อนขวาหนึ่งตำแหน่ง ขวาคือด้านไหนครับ ขวาคือด้านนี้ถูกไหมครับ ขวาเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่มีอะไรก็ใส่ศูนย์เข้าไปสิครับ คำตอบเลยออกมาเป็น แปดร้อยสี่สิบ จบเรียบร้อย และนี่ครับก็คือเทคนิคที่พี่ป๊อปนำมาฝากกันนะครับ ให้เราได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกัน แล้วเทคนิคแบบนี้ลองนำไปใช้ดู จะเกิดประโยชน์ขึ้นมากมายนะครับ อ้าววันนี้พอแค่นี้ Click for Trick จะเจอกันสัปดาห์หน้าครับ กับเทคนิคใหม่ๆในการคิดเลข มันจะเป็นระดับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะรู้ว่าคณิตศาสตร์นั้นง่ายนิดเดียวแม่เรียนแบบแอนดรูว์บิ๊กเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์